เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้ว หมากขาวเนี่ย
One two buckle my shoe three
น่าจะ ปิดทางนี้นะครับ หรือถ้าปิดตามเกมจริงแล้วเนี่ย น่าจะเดินบิดมาที่นี่มากกว่า น่าจะออกมาเวนี้มากกว่า หรือต่อออกอย่างเงี้ยยังได้นะครับ ถ้าเขาเดินก็ปิด ถ้าปันก็เล่นที่นี่ เกมจริงปรากฏว่าเดินที่นี่ฮาเน่ลิ เดินเคลียร์รับได้นะครับ รับได้ ดีครับบิ๊กเดินดีนะ ขาวเดินโอเคนะครับ ได้อยู่ อันนี้เข้ามุมเลยครับ เข้ามุมน่ากำไรกว่า นี้บิ๊กน่าจะกระโดดหนึ่ง หรือแม่ปิดบ้านนี้ทื่อๆ
อืมครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ น่าจะปิด ทื่อๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็กระโดด ถ้าเขาเดินเข้าโปรเทค ล้อมมาทางด้านนี้ นะครับของสามจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดตรงนั้นก็พอได้ เนาะ คัดไม่ดีเท่าไหร่ อ้าวทำไมไม่เดินต่อ เชฟหมามันก็ต้องเดินต่อปะปันเนาะ ปันปิด หางเต้ ใช่ไหมเขาต้องเดินให้ตัวเองรอดปิด ใช่ไหมครับเดิน
Pass.
อย่างเงี้ยขาวจะดีกว่าดำนะเพราะดำยังไม่รอดชีวิตทิ้งมือไม่ได้หรือจริงๆบางทีอาจจะซ้ำมาเม็ดนี้ยังพอไหวเลย ซ้ำมาเม็ดดำก็รู้สึกอาจจะอึดอัดนะ ถ้าเดินที่นี่อาจจะ
เขาให้ใบกำกับภาษีมาปะเฮ้ยปิดฝาดิ
ใช่ไหม แต่ตายเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่ค่อยดีนะครับดำไม่ค่อยดีตรงนี้ เกมจริง กระโดดกว่านะครับกระโดดกว่า ตรงนี้แปลกๆเชฟปกติกระโดด ไม่ก็ต่อขึ้นทุกกรณีนะครับมีแค่สอง
Pass.
ที่อื่นผิดที่นี่ไม่ถูกละ อันนี้รีบกลับมาเดินกลัวตาย นะ อันนี้ไม่ดีอันนี้น่าจะเดินเตะออกบ้านทางนี้ ก็ต่อลง อันนี้น่าจะใหญ่
Remove the dead stones.
อันนี้ไม่ดีอ่ะ
White wins.
ธรรมชาตินะครับต้องต่อออก ต่อออกดำโปรเทคใช่ไหม ดำโปรเทคเนาะ ขาวก็อาจจะเดิน ได้เชือกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ เดินจุดใหญ่ๆครับต้องสร้างบ้านตรงกลางแล้ว สร้างบ้านตรงกลาง เกมนี้สร้างบ้านตรงกลางไม่สร้างบ้านตรงกลางไม่ได้ อ๋อจะเลือกกินนี่เหรอ เขากินโปงกี่ขาวแพ้แล้วครับ คอมเมนต์ไม่มีอะไรหรอแพ้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะแพ้ ดำชนะใช่ไหม แพ้จบแล้ว
ใช่ครับโป
ไม่มีอะไรคอมเมนต์แล้วครับตัวคอมเมนต์เพราะว่าหลักการคิดคือตอนที่โดนกินอย่างเนี้ยเพราะไม่คอมเมนต์เพราะอะไรเพราะว่า คือกินปงลูกิตรงนี้หลักการคิดก็คือบ้านหลักของขาวเนี่ย คือขาวต้องการสร้างบ้านตรงกลาง นั้นการที่ดำกินปงลูกิกลางกระดานตรงนี้มันทำลาย อิทธิพลขาวทั้งหมดเลยมันทำลายอิทธิพล มันทำลายทั้งหมดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้อ่อนแอมาก เนี่ยต้องระวังโดนผ่าเข้าไปอีกนั้นตรงนี้เนี่ย แพ้แล้วขาวแพ้แล้วขาวเลือกกิน2เม็ดอย่างเงี้ยเขาให้กินอยู่แล้วอย่างนี้เขาให้กินอยู่แล้วครับ เดินไม่ได้จริงเดินที่นี่ เชื่อมโอเค เนี่ยพอแล้วจริงๆจริงๆจริงๆโอเคแล้ว ขาวยังพอไหวตัวทันนะจริงๆขาวต้องฉางออก บังคับให้ดำกิน เนี่ยยังพอไหว
ครูกุ้งครับเล่นเสร็จแล้วครับ
มันไม่ใช่ครูกุ้งครูจักร
เอ้ยครูจักรผู้ผิด
ครับเดี๋ยวตามไปครับแป๊บหนึ่ง กระดานนี้ไม่มีอะไรแล้วครับมีอะไรถามเชิญครับ หรือจะไปถามเม็ดตรงช่วงไหนที่สงสัยก็ได้ อ๋อตัดใช่ไหม
เนี่ยเหมือนไม่ดีเลยใช่ รู้สึกไม่ดีเลย
ตอนนี้เดินนี่นะครับ
อ๋อเชฟนี้เดินนี่ดีกว่าใช่ไหมครับ
มันรอดอยู่แล้ว มันรอดอยู่แล้วไม่มีอะไรเนี่ย
ครับ
คือเดินถ้าเดินเดินนี่ดีกว่าแต่ถ้าเดินที่นี่ไปแล้ว แล้วก็เดินที่นี่ แล้ว55บอกตัดที่เนี่ยก็ไม่ต้องตัดก็ได้อะไม่มีอะไร ก็กระโดดให้ตัวเองรอดหรือเบียดก็ได้ ให้ตัวเองรอดแข็งแรงถ้าเขาตะลีใช่ไหมเรา ไม่ <coughs> มีอะไร ถ้าเขาจะหูเราก็เดินต่อ เรารอดอยู่แล้วเดินตัวเองรอดแต่คิดว่าถ้าเวเนี้ยเชฟออกมาอย่างเงี้ย ถ้าจะเดินเพราะเดินทางนี้ดีกว่า ที่นี่ดีกว่าครับ
อืมครับ โอเคครับ
ครับ ต่อเลย
ไม่มีอะไรสงสัยแล้วครับ
โอเคเนาะกระดานนี้ขอ